สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมามื้อนี้มากินข้าวกับยายจันหอมยายจันหอมหิวข้าวแห้งหลายพี่น้องเบิ่ง ยายจันหอมก็มีหนึ่งปลาจ้ะมีหนึ่งปลาแก้วพริกดิบเนาะจ้ะเนาะหนึ่งปลาเบิ่งโอ้ยมันคือทันสมัยแท้ <laughs> ถาดผ้าขาวน้อยๆยายจันหอมเนี่ยมันคือทันสมัยแต่พี่น้อง ยายจันหอมหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆใหม่ๆแม่ มีผักซี่พร้อมพี่น้องผักซี่บ้านเฮาเบิ่ง ยายจันหอมใส่กะละมังเลยยายจันหอมล้างแล้วยายจันหอมหิวข้าวแห้งหลาย พี่น้องเอ้ยยายจันหอมหิวข้าวแห้งมื้อนี้ มามาพี่น้องมา อืมนะ ทุกคน ปลา หยุมด้วยมือเลยมื้อนี้บ่ได้ฟังหางเสียงพี่น้องเอ้ย ขอเอากระดาษก่อนพี่น้อง มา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 แซ่บแซ่บน้ำยายจันหอม หิวข้าวแห้งหลายแก้วบักพริกดิบพี่น้อง มีผักชีพร้อมแหมผักชีลาวบ้านเฮายายจันหอมไปอั่น ร้านไทยมามื้อเนี่ย ยายจันหอมเลยไปได้ปลาจ้ะพี่น้อง ปลาเบิ่งในจำแก้ว อืม อืมแก้วบ้านเฮาทุกคน แม่ผักพี่น้อง แก้วบักพริกดิบ อืม อืม ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ยายจันหอมหิวข้าวแห้งพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ายสาม บ่ายสามสิบห้าแล้ว ข้าวงายยายจันหอมเด้เนี่ย มาฮอดมาลุกคุกขุนพี่น้องเอ้ย หนึ่งเขามาเขาลืมมันออกนอกบ้านลืมมาเขา ยายจันหอมก็ไปมาแหลแถแถดมื้อนี้ไปตลาดไปในเมืองมา ไปได้บักฮุงมาพี่น้อง ได้บักฮุงมา ได้บักฮุงมาหน่วยหนึ่ง เนื้อปลาบ้านเฮาอันใดก็สิแซ่บสู้เนื้อปลาบ้านเฮาบ่ได้ อันกินปลาแซลมอน มาโดนแล้วพี่น้องก็เลยอยากกินอันนี้ ปลาตัวยายจันหอมคุยหอดแก้วเด้อบัดที่นี่เด้อ ผักชีพี่น้องผักชีมันกรอบ หนึ่งพักพ่อสะดุ้งเห็นไหมพี่น้อง พ่อสะดุ้งเอ้าสินะ หนึ่งพ่อสะดุ้งเอ้า ข้าวเหนียวมาน้ำห่อนพี่น้องเอ้ย มาน้ำห่อนชั่วโมงหนึ่ง ยายจันหอมบังคับเลย ชั่วโมงหนึ่งหนึ่งเลย อืม เนื้อปลา เนื้อปลาพี่น้อง หนึ่งปลา ปลาบ้านเฮาจะมันเนื้อขาวงามดีเนาะ ผักชีต้องล้างดีๆจังกาก
Ta litt opp.
แซ่บอยู่แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ อันลุงศักดิ์ไลฟ์สด ยายจันหอมหิวข้าวหลายยายจันหอมเปิดอัน iPad ทิ้งไว้ <laughs> คันเปิด iPad ก็ได้แต่สติกเกอร์แหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ดอกคำเขียน <laughs> ได้สติกเกอร์เอา มาหล่อแหล่กับยายจันหอมซะแล้ว <laughs> เพิ่นเพิ่นบ่ว่าได้ว่าเพิ่นเขียนบ่ออก เพิ่นบ่ว่าเด้พี่น้องอืม เพิ่นว่าอย่ามาหล่อแหล่กับยายจันหอมแต่แล้วให้แต่สติกเกอร์ไปก็สิว่าซั่นตั่วแม่น บ่
This inquiry is trying to understand how this could have really possibly happened,
อืม อันบ่ได้เข้าไปม่วนนำเพิ่นเลยมื้อนี้เปิดใส่
when they knew it, and
iPad ไว้เจ้าของหิวข้าวหลายเลยเฮ็ดแนวกินพี่น้อง
uh, what John Longman, a former investigator for the Post Office, knew about the Horizon I T system, about any bugs in the software, as well as what he disclosed to other sub-postmasters being accused
กลุ่มมันนี่ กลุ่มหยัง หมู่เพิ่น มักม่วนตั่วพี่น้อง
of theft and false accounting.
มักม่วน
The, the soundbite
เว้าหยอกเว้าแหย่กัน ได้นะ
John Longman was talking about Jennifer Odell's case, and she's someone who actually
เข้ามาแต่ละคนนี่โอ๊ยมีตั้งแต่มุกมาเดะเดี๋ยวนี้
against her, blamed it on the Horizon
คุณณเดชน์ข้อยแฮ่งคัก
software.
มุกเพิ่นนี่หลายคัก
The key there is that that
อันกับแม่น้องท็อป
was then uh,
พี่น้องเอ้ยมาเปลี่ยน
the time, but
โปรไฟล์มาเหลือยายจันหอมก็งงตึบหางเที่ย <laughs> โปรไฟล์มาบ่คือเก่า
investigators and prosecutors knew of any challenges or concerns about the Horizon I T system, did they disclose that to other sub-postmasters? Because remember, this has been a common refrain from so many victims, that they were told they were the only one. Now, John Longman has said in hindsight
คลิปนี้กับส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง
possibly could have been done differently. And one of them is that
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจยายจันหอมแหน่เด้อจ้า
bug in the Horizon
ขอบคุณจ้า